สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คนที่สั่ง Popit นะคะ ของมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแกะก่อนนะว่ามันก็ครบไหม เอ๊ะ เอ้ยอันนี้คือน้องปลาหมึกที่ชอบมาก ปลาหมึกแบบนี้นะคะก็ปลาหมึกแบบนี้
ปลาหมึกกี่ตัว โอ้โห
มันเยอะมากอ่ะ เอ้ยอันนี้เป็นสายของแม่นะคะเราไม่ได้ขายนะจ๊ะ กับของแม่ อ๋อเราไม่ถูกเลย
ได้ของครบมา
เป็นผีเสื้อนะคะคนเอาไปแล้ว
อ่า อ่ะให้ให้ดูทุกอันเลยแต่ละอันนะอ่ะให้ดูเลยลูกไม่มีอะไรบ้างอ่ะผีเสื้อ
ผีเสื้อ
อ่า
ก็ไดโนเสาร์สองตัว
โอเค
โอ้
ไอติมเหรอ
ไอติมมีสองสีนะคะ มีสีแบบว่าเข้มกับสีอ่อน
พาสเทลนะสีพาสเทลกับสี rainbow
ก็หัวใจแม่
จะมีกี่อันคะ
โอ๊ยมีกัน หัวใจก็มีหนึ่งอันนะคะ เป็นสีแบบนี้
อ่า สีพาสเทลเขาเรียกว่าสีพาสเทลพัดพูดดังๆหน่อย
ต่อไป เป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้
สีเหลืองมีกี่อันคะ
สี่เหลี่ยมมีสามอัน
โอเค
ตอนนั้นก็หาไม่เจออ่ะ ไดโนเสาร์มีสามตัว
อ่าสามสามเหรอ
แล้วก็
มิกกี้เมาส์อ่ะ
ห้า
อะไร
งงอ่ะ
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่าดูนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยมี
อะไรอ่ะ อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์สองอัน
มิกกี้เมาส์มีกี่อัน อ่า
อันนี้คือเอ่อสตรอเบอรี่มีคนเอาไปแล้วนะคะ เพื่อนกับกับหนูค่ะของหนูอันนึงด้วยเนาะ แล้วก็อมองอาร์ต
อ่า
มีอันเดียวเหรออมองอาร์ตมีอันเดียวค่ะ ถ้าใครไม่ถ้าใครแบบว่า อยากซื้ออันเนี้ยแต่ว่าไม่อยากได้อันนี้มากเท่าไหร่ก็ซื้อปลาหมึกไปได้นะคะ แต่ว่า
ราคาเท่ากันปลาหมึกเท่าไหร่
ราคาเท่ากันนะคะ แต่ว่าเหลือให้แม่ค้าด้วยเนาะ ของแม่ค้าอันนี้กับน้องของหนูก็จะชอบเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ
<laughs> เหลือขายกี่ตัวให้น้องเกลหน่อยน้องเกลของน้องเกล
น้องเกลอันนี้ค่ะเหลือหนึ่งตัวใครจะเอานะคะ
หกสิบเก้าบาทค่ะเปลี่ยนสีได้นะคะ
หกสิบเก้าบาทตัวนี้ก็เป็นสีเทา นี่เป็นสีเทาอันนี้สีขาว
อ่า อะไรกล่องคืออะไรน่ะ
มาแกะ อะไร อุ๊ยนาฬิกา
<laughs> นาฬิกา
นาฬิกา
ของใคร
ของโฟกับของหนูของหนูสีชมพู เฮ้ยมีสองอัน
ใช่ โอ๊ยทำไมมีต้องสามอัน
นี่มีสามอันสี่สามสองของใครอ่ะ โอเค บ๊ายบา
อ่า
ย
เดี๋ยวขอดูก่อน ช่วยกันอุดหนุนโฟกัสด้วยนะคะ โฟกัสซื้อ Popit มาขายแบบ
แล้วโฟกัสอยากได้อะไรรู้ไหมในฝันอ่ะ
อะไรเหรอ
อยากได้ ของเล่น
<laughs> นี่ไง
อยากได้ชุดตาพิฆาตอสูรนะคะแม่บอกว่าให้เก็บตังค์แต่ก็ต้องขายอันนี้ให้หมดก่อนจะได้
ซื้อเอง
ชุดดาบพิฆาตอสูร บ๊ายบาย
โอ้เยอะ เยอะมากเลย ฝากอะไร
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย